พระนัดดาในรัชกาลที่ 4 พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นภาณุพงศ์พิริยเดช พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นภาณุพงศ์พิริยเดช เป็นพระโอรสในสมเด็จพระราชปิตุลาบรมสาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช ประสูติแต่หม่อมแม้นภาณุพันธุ์ ณ อยุธยา เมื่อวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2428 เมื่อประสูติมีพระอิสริยยศที่หม่อมเจ้านิพันธ์ภาณุพงศ์ ทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษ ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนรอตทิงดีน ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนแฮโรว์ และระดับปริญญาตรีสาขาวิชากฎหมายและการปกครองที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ แล้วเสด็จกลับมาทรงรับราชการที่กรมเสนาธิการทหารบก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนา หม่อมเจ้านิพันธ์ภาณุพงศ์ขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้านิพันธ์ภาณุพงศ์ เมื่อวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2443 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็น พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้านิพันธ์ภาณุพงศ์ จากนั้นพระองค์ทรงย้ายไปรับราชการที่กรมยุทธศึกษาทหารบก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นองคมนตรี และในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2466 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็น พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นภาณุพงศ์พิริยเดช ทรงศักดินา 11,000 ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีต่อไป โดยทรงดำรงตำแหน่งถึงวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2475 พระองค์ประชวรด้วยโรคพระอันตะ ลำไส้ใหญ่อักเสบ เป็นแผลเรื้อรัง สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2477 สิริพระชันษา 48 ปี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานโกศมณฑปแว่นฟ้าสองชั้น เป็นเกียรติยศ และพระราชทานเพลิงพระศพ ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2478 พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นภาณุพงศ์พิริยเดช เสกสมรสกับหม่อมเจ้าวิไลกัญญาภาณุพันธุ์ พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ.
2460 โดยรับพระราชทานน้ำมหาสังข์จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ยังมีหม่อมอีกหลายคนได้แก่ หม่อมแผ้ว หม่อมอรุณศรี หม่อมมารี หม่อมพเยาว์ มีพระโอรสและพระธิดาดังนี้ สวรรณา วิชัยรัตน์ หม่อมเจ้าภาณุเทวัญ หม่อมเจ้าพันธุ์ภาณุ รองศาสตราจารย์ประภาพันธุ์ กรโกสียกาจ หม่อมเจ้าอรุณแสงไข ภาณุพันธุ์ หม่อมเจ้าสุริยพันธ์ ภาณุพันธุ์ หม่อมเจ้านิพัทธ์พันพงศ์ ภาณุพันธุ์ แพทย์หญิงพันวโรภาส เศวตลุน และหม่อมเจ้าอุทัยกัญญา ภาณุพันธุ์